ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กันในช่อง GravitySoulReaper กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับกับเกม Bleach Brave Souls นะฮะ ID รองของผมเองที่คลิปที่แล้วที่เปิดไป 3,500 เพชรนิดๆ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เราว่าจะมาเปิด 2 ตู้ก็คือตู้ซาราคิเคมปาจิกับตู้อันใหม่เนี่ยไอฮูเอกุมุนโดเนี่ย สองตัวนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าทั้งซาราคิทั้งสตาร์คหรือทั้งบารากันเนี่ย ไม่ควรเปิดเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ที่ผมมาเปิดที่ผมมาลองโชว์ให้พวกคุณดูเฉยๆนะครับผม <laughs> คราวนี้ผมจะ react ให้เต็มที่ครับรอบนี้ <laughs> มาดูกันเลยครับ ก็ส่วนสตาร์คตัวนี้ก็คือมันไม่สุดสักทางนะก็คือ พยายามจะว่าที่ดีก็คืออยากให้มันจะสุด attack สักทางนึง ถ้ามี guard break นี่จะค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับ แต่ว่าเกมไม่มี guard break นะครับ ก็ต้องรอดาวแดงกันต่อไปนะฮะ ก็มีดีแค่ drop หยดน้ำนะครับ ก็ผมก็ไปลอง skill มาหมดแล้วก็ เฉยๆครับ บารากันตัวนี้เก่งใน ดันกิวนะครับ ก็ดันเอสปาด้าเขาเพิ่งผ่านไปนะฮะ ก็ใช้ได้เลยครับตัวนี้แต่เสียอย่างเดียวคือไม่มี guard break อีกแล้ว เอาไปเล่นด่านธรรมดาไม่ได้นะฮะ คือต้องบอกตามตรงว่า การที่เอามาแบบเนี้ย บวก damage กิล 10% เนี่ย 30% เนี่ย มันคนเล่นใหม่ไม่ค่อยได้เล่นหรอกผมว่า อันนี้จะเป็นพวกนักตีกิวนะพวกช่างตีกิวอะที่เขาเล่นกันนะครับผม ก็ สองตัวนี้ก็ถือว่าอย่าหาเปิดนะครับผม <laughs> มาลองให้เฉยๆนะครับ อย่าหาเปิดเด้อผมบอกแล้วนะ ส่วนซาราคิเคปาจินี่เดี๋ยวนะ ซาราคิเคมปาจิอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อนี่ ซาราคิผมว่าน่าเปิดกว่าไอ้สองตัวบนเยอะเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เล่นใน สังเวียนได้ ธรรมดาก็ดีอยู่นะผมว่าก็ยังข้อเสียผมก็ยังให้เหมือนเดิมก็คือไม่มี guard break ครับ ก็คือเล่น PVE ไม่ค่อยจะสะดวก แต่ PVP พอได้ครับ ดีกว่าไอ้สีฟ้าตัวก่อนเยอะเลย แต่ยืนทนกับจูแกมก็คงยังไม่ไหวนะฮะ แต่ถ้าปั้นสุด55นี่ก็ไหวอยู่ แต่ถ้าธรรมดานี่ไม่ไหว <laughs> สังเวียนก็อย่างที่ผมบอกก็คือไอเซน อิจิโกะ อะไรอาร์ตเบิร์ก ดีกว่าเยอะเลย ครับผม มา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะวันนี้ผมก็จะมาเปิด ทุกตู้เลยยกเว้นตู้นี้เพราะว่าผมมีครบแล้วทั้ง ยามะทั้ง ไอตัวนี้อุคิทาเกะแล้วก็อีกตัวนึงซุนซุย วันนี้ผมจะมาเปิดตัวตามที่ผมมีนี่แหละครับ <laughs> ส่วน2ตู้นี้ผมจะเปิดอย่างละ2 step ก็พอนะเพราะว่าผมจะเก็บไว้ให้ Burn the Witch ด้วย เดี๋ยวไม่มีเพชรทำนะฮะ <laughs> ก็เริ่มจากตู้ฟรีก่อน ทุกคนก็อย่าลืมเปิดตู้ฟรีด้วยนะครับผมตู้นี้ดีมากดีกว่าไอ้สองตู้ล่างอีก2ตู้ล่างนี่คือแบบ มันแย่เกินอะ อย่าหาเปิด นะครับผม รอสิ้นเดือนเนี่ยเก็บเพชรไปเปิด Burn the Witch ดีกว่านะฮะ แต่ยังไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันเพราะว่า Burn the Witch อาจจะมาหลังเดือนนี้ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ใช่ผู้พัฒนาเกมเนาะ ตู้นี้ก็เปิดทุกวันนะฮะ หลังตู้ดีหมดทุกตัว ผมไม่ต้องอธิบายสรรพคุณกันเยอะนะฮะ เพราะว่าพวกนี้คือมาเห็นตามหลังตู้บ่อยมากนะฮะ แต่ไม่ออกเฉพาะตัวเบฟโซแค่นั้นเองแต่ตัวอารีนาออกอยู่นะ อ่ะเปิดเลย วัดดวงกันหน่อย เปิดเลยไม่รู้ละ มันจะเป็นอะไรก็ช่างละ เฮ้ย นั่นดิ นั่นดิ ฮาริเบลได้ไหมฮาริเบล
ハリベル様の休暇は邪魔させねえ。
โอ้โห ฮาริเบลจริงแหละเนี่ยอาปาชตัวนี้ดันกิวเก่งนะฮะกับหอ ก็ นั่นแหละไอดีหลักผมมีแล้ว ผมจะบอกให้นะว่าผมเล่น2 ID ก็คือ ID นี้กับ ID หลักนะเพราะ ID หลักผมไม่มีเพชรเปิดก็เลยมาเล่น ID นี้ก่อน เดี๋ยวไม่มีอะไรเปิดให้ดูเดี๋ยวช่องล้างอีก ขออนุญาตข้ามนะครับผม แต่ ID นี้ก็เริ่มใหม่อยู่ดีแหละครับผม ไม่ได้ปั้น เลย ก็ปั้นแค่ไอเซนกับ อุคิทาเกะมาลงดันพอยต์แค่นั้นเอง มาเล่นเนี่ยจนได้ตั๋วขนาดเนี้ย มา มาลองเกลือกับไอ้2ตู้นี้หน่อยนะฮะ ถ้าได้ก็ดี ลืมดูหลังตู้ไปเลยหลังตู้แย่ปะเนี่ย หลังตู้ เอ๊ะไอหลังตู้ดีกว่าเยอะเลยเนี่ย อย่างตัวเนี้ย โยรุอิจิเนี่ยเก่งเวอร์อะตัวเนี้ย กิมจอเฉยๆ อันนี้ก็ลงหออันนี้ก็มีแล้วอย่าหามา3ตัวล่าง นี่เก่งกว่าเก่งสุดละ เก่งสุดในแถวล่างนะแถวบนนี่ให้โยรุอิจิไอ้2ตัวนี้นี่ปลายแถว เป็นเอสปาด้าซะเปล่าหัวแถวแท้ๆแต่ skill นี่ปลายแถวชัดๆเลย <laughs> เปิดเลย ขอบารากันดีกว่านะอยากได้บารากันนะ
じゃあ久しぶりにあれをやるか。
<laughs> ก็นั่นนะ แต่ที่ผมบอกนะฮะ ว่า มันน่าจะมีหลุด rate ด้วยเปล่าเนี่ย ไหนขอดู rate หน่อยสิ โอ้โห มีหลุด rate ด้วย 1.5% โอ้ตายตายตายอย่าหาเปิดเลยผมบอกแล้ว2 step กำลังเหมาะครับ หรือใครจะทุ่มเนี่ยทุ่มให้ซาราคิดีกว่านะผมว่า มา fake out หน่อย นั่นแหละ ขอซาราคิเอ้ยไม่ใช่ซาราคิดิบารากันบารากัน
逃げてちゃあんたの求めてる展開はないままだぜ。
ผมบอกแล้วว่ามาขออะไรอีกตัวหนึ่งมันชอบได้อีกตัวหนึ่ง โอ้โห2 step แตกว่ะ แต่งี้ถือว่าคุ้มนะครับใครเปิด2 step แล้วได้อย่างงี้คือคุ้มเวอร์ครับผมบอกเลยเพชรฟรี โอ้โห ถ้าเปลี่ยนไปถือปืนนี่จะทุ่มเปิดเยอะกว่านี้อีก แต่ช่างเถอะ2นักระเบิดบึ้มบ้านนะบึ้มบึ้มแต่บ้านนะ ขอไปตู้สลาคิต่อละกันมา สลาคิก็ไม่ขออะไรมากก็ขอสลาคิเดี๋ยวนี้แหละมา ไปเลย มา ลุกหน่อยละ เอ้ยดวงมันกำลังมาใครก็ฉุดไม่อยู
俺をここまで本気にさせたこと、
่ โทชิโร่สีฟ้า
思う存分後悔しやがれ。
ใช่ปะ ใช่จริงด้วย <laughs> ตัวนี้ก็ ลงบันทึกสงครามนะ part ไหนวะจำไม่ได้แต่ ลงบันทึกสงครามโอเคครับผม ตัวนี้ได้ แต่มาบ่อยก็ไม่ดีนะลูกไม่ดี
来い。
ตู้นี้ก็น่าจะมีหลุดเด็ดอีกหรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมไม่ได้เช็คออกมีแล้วมีตอนไหนวะเนี่ย <coughs> ตัวนี้ผม ตอนนี้ผมคิดว่ามันหลุดเด็ดปะเนี่ย จะพูดอะไรลืมหมดแล้วหลุดอ๋อ เหมือนตู้ตะกี้เป๊ะเลยนะฮะ ใครมาทุ่มให้ซาราคิดีกว่าผมว่า ถึงหลังตู้หลังตู้ลืมดูเลย หลังตู้น่าจะห่วยกว่าเมื่อกี้หรือเปล่าผมเห็นเอเทนซาด้วย ใช่ห่วยแค่2ตัวหน้าก็คือ แต่ว่ามันไม่ได้ห่วยไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าห่วยแค่ gameplay แต่ ไอ้ link skill อ่ะโอเคเพราะว่ามันลด cooldown ต้อง14 เปอร์ อันนี้เก่ง นอกนั้นเฉยๆนะฮะ อิจิโกะนี่ถ้าปั้นสุดก็ลง PVP ได้แค่นั้นแหละ มา สักรอบมา ซาราคิเคมปาจิ จงมาสถิตอยู่ในไอดีกับผม บ้า มาอีกแล้วนะฮะ
知ってるか、剣ってのは片手で振るより両手で振った方が強えんだとよ。
โอ้ ไม่น่าเชื่อ <laughs> ว่ายมาเปิดเล่นๆนะออกหมดเลยนะฮะ โอ้คุ้ม คุ้มเกิน เห็นว่าผมเปิดคุ้มนี้ไม่ใช่อะไรนะดวงผมดีเฉยนะ
吹っ飛ばせ。
<coughs> แต่ผมก็บอกว่าอย่าหาเปิดตามนะครับผมบอกแค่นี้ครับ ได้ก็ถือว่าดีแต่ว่าไม่ได้ก็นั่นแหละเสียเพชรฟรีไปเปิดตู้อื่นเถอะผมว่า2ตู้นี้คือแย่ถ้าคุณไม่ได้แบบผมอ่ะก็คือเกลือนะฮะแต่ส่วนผมนี่คือกำไรวันนี้กำไรละ มาเปิดเบฟโซ44ใบ เอาตัวห้องก่อนแล้วกันไอ้นี่ขยะ เปิดไปเลยนะฮะ ขอข้ามนะครับผมเพราะ4ใบไม่น่าได้เลยหรอก มาดูที่ไฮไลท์ของเรานะฮะ44ใบ ไปเลย มันยังไฮไลท์กว่าไอ2ตู้บนอีกนะ ผมว่า โอ้โหเกลือมาแต่ไกลเลย สงสัยเราเอาดวงไปทิ้งกับตู้บนหมดแล้วนะฮะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยโก artwork เลยไหม อ๋อถ้าโก artwork นี่ ผมว่าจะดวงดีไปไหนอ่ะ คงไม่ได้หรอก แค่ไอ้2ตัวด้านบนนี่ที่ผมได้มานี่ก็โชคดีเกินแล้วนะฮะ ตัวนี้คุ้มเกินแล้ว มา Fake out ปะ เอ็ก fake out ไม่ เฮ้ยอย่าให้ฟาร์มเสียเปล่าดี สักตัวนะ5ดาวสักตัวเธอ โอ้คงไม่ได้เลยจริงๆแต่วันนี้ ตัวนะ อ่ะไปเปิดทิ้งไปเลย เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ เดี๋ยวเรื่องตั๋วนี่เจอกันสิ้นเดือนนะฮะผมบอกแค่นี้ครับ ผมจะเปิดเวลาลงดันพอยต์อะไรเสร็จ สิ้นเดือนก็จะเจอกับตู้ใหม่แล้วก็เปิดตั๋วไปด้วยเลยเพราะว่าไอดีนี้กำลังรุ่งนะฮะ เล่นอะไรได้หมดเพราะว่ามีไอเซนตัวเดียว PVE ได้ทุกด่านผมบอกแค่นี้เลย ไอเซนนี่ใครพลาดผู้เล่นใหม่พลาดไปนี่คือ แย่ ล็อกอิน15วันของ ไออีเวนต์6ปีนะฮะ ไปเปิดเลย5ดาวการันตี อยากได้นออิทอล่าสีม่วงอ่ะ เอาประดับคลังอ่ะเอาเท่อะแต่ไอดีหลักก็อยากได้มาลงหอ
答えは一つ。
ไว้แดงเหรอ ไว้แดง เฉยๆอ่ะ ไว้แดงนี่ ชินจิมาแทนแล้ว แต่ใครไม่มีก็คือใช้ไอ้ตัวนี้แทนได้นะครับผมมา43 quest รอบแล้ว ไปเลย น้อยม่วงอ่ะอยากได้น้อยม่วงมันก็อิจิโกะ artwork ก็ได้อ่ะ มา
命までは奪いはしねえ。
โอ้ what the โทชิโร่ม่วงนะฮะ ตัวนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนชอบไปลง PVP กันนะฮะ แต่ไม่รู้แหละผมเจอว่าแพ้บ่อยอยู่ แต่ว่าปั้นถ้าปั้นสุดๆนี่ก็ลง PVP ได้อยู่นะตัวนี้ ถือว่า ใช้ได้ แต่ผม ก็เฉยๆนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะโทชิโร่ มาสรุปยอดกันหน่อยครับวันนี้ผมได้อะไรไปบ้าง คือตัวรอบแล้วมาได้ที่ได้มาอย่างเยอะนี่คือไม่ได้ปั้นเลยนะฮะ เอา ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับสำหรับแอปค้างนะครับผม มันเข้าหน้าอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแอปค้าง ตรงนี้หรือเปล่าจำไม่ได้ ไม่ใช่ ไอ้เมื่อกี้ถูกแล้ว เฮ้ซาราคิกูหายไปไหน อ๋อ หรือมันโดนล็อกหรือเปล่า ถ้ามันโดนล็อกนั่นแหละ นี่ลืมไปเลย นี่ไง วันนี้ก็ คุ้มนะไอดีหลักไอดีหลักนะไอดีรอง คุ้มนะ วันนี้คุ้มแล้ว สตาร์ค กับซาราคิออกนะฮะ อยากได้บาลากันก็ไม่ได้ ไม่สมหวังอะไรเลย แต่ได้มาขนาดนี้ก็คือว่าคุ้มละ ตัวไอซาราคินี่ผมชอบนะ ผมชอบจริงๆ อยากเปิดไอดีหลักอยู่ แต่ไม่มีเพชรนะฮะ <laughs> แต่ก็มาเปิดได้ดีนี้ก็ดีละ ก็จะได้ปั้นให้ ส่วนถามว่าไอผมหายไปไหนมาประมาณ เกือบครึ่งเดือนนะครับ ผมติดธุระนะครับนิดหน่อยครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำคลิป จริงๆกะว่าจะทำตั้งแต่ หอมาใหม่ๆนะครับ ว่าจะเอาเปิดไอดีหลักโชว์ แต่ก็ไม่ได้ทำครับ เพราะว่าผมไม่ว่างนะฮะ ติด ภารกิจนะครับผม ถ้าใครอยากดูผมเปิดตั๋วหอหรือโชว์รีวิวตัวอะไรอย่างนี้ก็บอกผมเลยนะครับ ใต้คอมเมนต์เนี่ยนะครับผม ผมก็ใครอยากจะเปิดก็อวยพรให้คนที่เปิด ได้เหมือนผมแล้วกันนะครับผม ได้มากกว่าผมก็ได้นะฮะ แต่ก็ไม่ควรทุ่มเยอะนะครับ เพราะว่า ทุ่มเยอะไม่มีประโยชน์เลยหรอกนะครับผม เพราะว่าตู้นี้มันออกจากตัวลุงได้เนาะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผม อาจจะติดขัดนิดหน่อยครับวันนี้ผม ลืมคำพูดคำจานิดหน่อยครับผม ใครมีอะไรอยากจะติเตียนหรืออยากจะบอกอะไรก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม วันนี้อาจจะเบลอๆหน่อยนะครับเพราะผม ไม่ได้นอนนะครับ เพราะว่าติดงานเยอะแยะนะฮะ <laughs> ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจและ ช่วยดูผมมาถึง 2 คลิปนะครับผม โดยเฉพาะคลิปหลังนี่คนดูเริ่มเยอะขึ้นนะครับผม ก็ต้องขอบคุณครับ และขอโทษด้วยนะครับที่ผมหายไปนานด้วยนะครับผม ผมพยายามจะทำคลิปให้ถี่ขึ้น ตามคำที่เพื่อนขอเลยครับ ถ้าเพื่อนขออะไรเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับผม ผมจะไปอ่านคอมเมนต์อยู่ครับผม ครับ ขอตัวลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ